ไม่ได้เสด็จกลับตำหนักเหรอเพคะ
นี่เจ้าไล่ข้าเหรอ
เปล่า เปล่าเพคะ แต่ไทเฟยจะทรงเป็นห่วงเอาได้
จริงเหรอ
ถ้าจะเสด็จกลับเดี๋ยวหม่อมฉันเตรียมม้าให้
ไม่ต้องหรอก คืนนี้ข้าไม่กลับ
งั้นเดี๋ยวให้คนเตรียมห้องให้
คืนนี้ ข้าจะนอนที่นี่ ไม่นอนเหรอ
ยังไม่ง่วงเพคะบรรทมก่อนเถอะ
หรือเพราะว่าเจ้ากลัวอยู่
หม่อมฉันจะกลัวอะไรได้เล่า